Iniciando o sistema. Localizando o usuário. Usuário encontrado. Aguarde.
สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับนิว CAPA นะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีชาร์จ fire นะครับ ก็คือ เป็นเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมาเองนะก็ไม่รู้ว่าจะไปคิดซ้ำกับใครหรือเปล่านะครับ แต่ก็คิดขึ้นมาเองไงครับเพราะว่าคิดขึ้นมาเองนะ ก็ สำหรับบางคนคิดว่าการชาร์จ fire ก็เป็นเรื่องที่ง่ายอยู่แล้วเนาะก็คือคิดว่าน่า จะชาร์จง่ายอยู่แล้วของแต่ละคนนะครับเขาทุกคนจะมีวิธีของแต่ละคนอยู่ครับ แต่คือผมจะมาสอนวิธีที่ง่ายง่ายที่สุดๆเลยนะครับ ก็คือผมจะบังเกอร์ตั้งนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งคนละกันนะครับตำแหน่งจำนวนคน ตรงนี้คนหนึ่งนะ มันจะชอบยืนกันสำหรับพวกที่มันดักทางเนี้ยครับเนี่ยเวลาคนวิ่งมามันจะดักลูดเนี่ยนี่นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็น่าจะยืนประมาณนี้ ก็สำหรับดูทางนี้ให้เพื่อนแล้วก็ คงจะเป็นตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่ สำหรับ ดูซ้ายเพื่อนนะ บังเกอร์ทุกอันนี่คือเป็นตำแหน่งคนนะครับ เป็นตำแหน่งของคนนะ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเขายืนตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้คนหนึ่ง นี่ประมาณนี้ สำหรับการที่คนที่เข้ามาชาร์จอะไรเงี้ยครับ เขาจะต้องวางตำแหน่งกันไว้อยู่แล้วถูกไหมแล้วก็อาจจะมีตรงนี้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองตรงนี้ ตรงนี้คนหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ วิธีของคนอื่นเวลาชาร์จนะครับ เขาก็จะต้อง เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีผีหน่อยเสียงดัง ก็สำหรับของคนอื่นนะครับ เวลาจะชาร์จอย่างเงี้ยครับ เขาก็ต้อง มาจากทางนี้ถูกไหม ซึ่งมันก็ชาร์จยากนะครับ ใน ความคิดผมว่า มันเสียทั้ง อาจจะเสียทั้งบังเกอร์เวลากระโดดไปชาร์จอย่างเงี้ยครับ ก็คือเสียทั้งบังเกอร์ เสียทั้งเลือด เสียทั้งลูกกระสุนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันเสียเยอะครับ ก็คือต่อให้เข้าทางนู้นก็เสียเยอะ เข้าทางนี้ก็เสียเยอะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ บางคนอาจจะชาร์จทางข้างหน้าอย่างเงี้ยครับ มันชาร์จยากครับ คือมันชาร์จยากกว่าปกติ อย่างเช่นเงี้ยครับสมมติเราจะไปชาร์จเราต้องกระโดดปักบังเกอร์ใช่ไหมหนึ่งอันละ ปักบังเกอร์อีกอันหนึ่งเนี่ยครับ ก็คือกว่าจะถึงตัวมัน ก็คือเราอย่างน้อยเราเสียบังเกอร์ถึง2อันได้เลยนะครับนึกออกไหมในจังหวะเดียวที่มันกลับลูดเราได้ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้ จะมาสอนวิธีชาร์จไฟง่ายๆนะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมได้ทำการตั้งบังเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ผมจะมาสอนวิธีที่1ก่อนเลยนะครับ ก็คือ การกระโดดขึ้นทางนี้ครับ ก็คือปักบังเกอร์อันนี้ครับ อันแรกเนี่ยก่อนนะ ปักเสร็จแล้วก็มาปักเป็นบังเกอร์ sand อันที่2ครับ ก็คือมันจะได้กระโดดเห็นไหมก็คือคุณสามารถยิงได้เลยนะครับเนี่ยครับยิงหัวได้3ตัวเลยนะครับ ก็คือถ้ายิงพยายามยิงไอ้ตัวนี้ก่อนครับ พอยิงตัวนี้ตายเพื่อนจะได้ ไอ้เพื่อนที่อยู่ตรงนี้จะได้ move อ้อมไปข้างหน้าได้นึกออกไหมครับ ก็คืออันนี้เป็นเทคนิคแรกนะครับ ก็คือการตั้งบังเกอร์ตรงรถนี้ เพราะว่าบางคนถามคงจะถามว่าทำไมไม่ขึ้นหลังคาตำรวจไปเลย แล้วก็ยิงไอ้จุดนี้อย่างงี้ครับ ก็คือมันเป็นจุดที่ยิงไม่ตายนะครับ ก็คือ ยิงยังไงมันก็โดดล่นล่ออยู่แถวเนี้ยครับ ก็คือมันไม่ตายครับ damage ปืนอาจจะไม่แรงพอถ้าไม่ใช่ snipe นะถ้าเป็นกล ก็คือแนะนำเนี่ยครับ ก็คือถ้ามีทรัพยากรพอนะ หมายถึงว่า บางคนไม่ชอบพกกระสอบทรายไงแต่พกบังเกอร์นึกออกไหมครับ ก็คือตั้งบังเกอร์แทนแล้วกันอย่างเงี้ยส่วนคนที่ไม่ได้กระสอบทรายมานะครับ ก็คือตั้งบังเกอร์อันซ้ายนี้ก่อนนี่ ตั้งบังเกอร์ซ้ายนี้อันนึงใช่ไหมแล้วก็มาตั้งบังเกอร์ขวานี่อันล่างนี้อันนึงนะ ก็เวลากระโดดเราจะได้กระโดดขึ้นได้ครับ เนี่ยประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีแรกนะที่ชาร์จไฟได้ง่ายนะครับ เพราะว่า เวลาคุณชาร์จอะอย่างที่บอกก็คือมันจะเสียบังเกอร์เยอะครับ เวลากระโดดเนี่ยกระโดดปักกระโดดปักก็คือเสียบังเกอร์เยอะครับ แล้วก็ มันเปลืองเลือดเปลืองอะไรด้วยไง ก็คือถ้าใช้วิธีนี้มันน่าจะผมคิดว่าน่าจะง่ายกว่านะ แล้วก็วิธีนี้ที่ผมบอกก็คือเป็นวิธีที่ผมคิดเองนะ ก็คือการตั้งบังเกอร์อย่างเงี้ยครับ เพราะว่า เวลาเราวิ่งอ่ะ เราวิ่งอยู่ตรงนี้ตอนเราจะชาร์จมันอ่ะ มันรู้อยู่แล้วครับ ว่าเราอยู่ตรงนี้นึกออกไหมแต่มันไม่สามารถทำอะไรเราได้ไง เพราะมันก็ต้องมันรอดักลูดเราตรงนั้นอยู่แล้วนึกออกปะเพราะว่าทางเข้าอ่ะ มันมีแค่ทางเข้าทางนี้หนึ่งทางกับทางข้างหลังอีกทางหนึ่งนึกออกปะสำหรับทางนี้นะ ก็คือยังไงมันต้องรอดักลูดตรงนี้กับตรงนั้นอยู่แล้ว ก็คือมันไม่มีใครคิดที่ว่าเราจะมาเข้าตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ก็วิธีกระโดดขึ้นผมแนะนำให้ถือเป็น bandage นะ หรืออะไรก็ได้ที่ไม่สามารถที่ไม่ใช่ปืนโผล่เข้าไปข้างในอย่างเงี้ยครับ ปืนมันโผล่เห็นไหมครับ แล้วเวลากระโดดเนี่ยถือเป็น bandage DX หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วเวลากระโดดเนี่ยกระโดดเฉียงนะ กระโดดเฉียงออกไปทางนู้นนะครับ เพราะว่า มุมมองไอ้ตัวเนี้ย มุมมองตัวเนี้ยมันจะเห็นเรานะ เวลามันหันมาก็คือ ประมาณนี้ และวิธีชาร์จนะครับ ต้องไปหัดกระโดดนะ หัดกระโดดหมายถึงว่า คุณเห็นเว้าไหมครับ เว้าไอ้ตรงช่วงเนี้ย เนี่ย พยายามยืนสั่นข้างบนเนี่ยครับ ยืนสั่นข้างบนเนี่ยมันจะง่ายต่อการกระโดดเข้าไปข้างในนะครับ ก็คือ ครับยืนตรงปลายนี่นะ แล้วก็วิธียิง อย่าไปยิงกระโดดยิงอย่างนี้นะครับ เพราะมันไม่ตายนะครับ เวลาจะยิงเอาไว้ชัวร์ก็คือการกระโดดแบบไวเลยนะผมจะให้ดู ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือการกระโดดขึ้นมาแล้วก็คือเลือกยิงตัวนี้ก่อนหรือยังไงก็ได้นะครับ ก็คือตาม step เลยอันนี้เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ตามบังเกอร์ที่ผมตั้งไงนึกออกไหมคุณจะกระโดดยิงอยู่บนนี้ก็น่าจะผมว่ามันจะเป็นตัวล่อนะผมแนะนำให้ ยิงแตกตัวนึงกระโดดโดดไปลูดมันเลยนะครับ เพราะว่า มันต้องเล่นเกมไวอะครับ ประมาณนี้นะ วิธีกระโดดนะครับก็คือแบบ ผมจะสอนยังไงดี วิธีกระโดดก็คือ ไอ้บังเกอร์เนี่ยถ้าคนกระโดดไม่เป็นอ่ะกระโดดต้องกระโดดถึง3ครั้งเลยนะกว่าจะขึ้นได้นะบางคนนะเนี่ยอย่างเงี้ยครับเนี่ยนะ3ครั้ง แต่บางคนที่เขากระโดดเป็นก็คือ กระโดด2ครั้งผ่านเลย นี่3ครั้งแล้วนะ เนี่ยครับประมาณนี้2ครั้ง แล้วก็วิธีกระโดดเข้าข้างในครับก็คือยืนให้ชิดรั้วไปเลยนะแล้วก็คือแหงนหน้าขึ้นหน่อยนึงก็ได้นะครับแล้ว ก็คือกระโดดอย่างเงี้ยครับก็คือนึกออกไหม มันไม่ค่อยมีใครคิดหรอกครับอันเนี้ยเพราะว่าอย่าไปกระโดดยิงอย่างนี้นะกระโดดขึ้นไปเลยกระโดดขึ้นไปข้างบนนี้แล้วยิงมาเลยโอเคไหม ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะมีประโยชน์กับหลายคนเลยในบางครั้งที่เราจำเป็นต้องใช้ครับก็คือถ้าแบบนี้มันใช้ทรัพยากรเปลืองเกินไปครับนึกออกไหมแต่ว่ามันทำง่ายแต่สำหรับคนที่มีบังเกอร์อันเดียวก็คือเนี่ยครับอันเนี้ยดีสุดแล้วนะ เนี่ยครับมันง่ายสุดแล้วอะครับมันสามารถรู้ได้ทุกตัวเลยนะก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เดี๋ยว คลิปหน้ามีแท็กติกใหม่หรือแท็กติกต่างๆที่ แปลกๆแล้วกันแหวกแนวเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปสอนให้ทุกคนแล้วกันนะครับก็วันนี้ ขอบคุณครับ